ช่วงเปิดพลังทางปัญญา
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSee กันต่อเลยดีกว่านะครับ iSee วันนี้เนี่ยผมมีหนึ่งดาวรุ่งที่ผมมาชอบเธอมากเลยนะครับนี่คือ
ค่ะ
Tiffany Alvord
นะ
Hello Tiffany
ด้วยวัยเพียงแค่ 20 ปีแล้วก็ได้มีโอกาสโพสต์เพลงของตัวเองลง
ค่ะ
YouTube ค่ะคุณผู้ชม
อืม
หลังจากนั้นนะคะ
ใช่
ก็มียอดชมเนี่ยเป็นล้านวิว
ครับ ใช่ครับ
ใช
ที่สำคัญนะคะ
่
เพลงที่เธอร้อง บางทีก็มีเพลง cover หรืออะไรก็แล้วแต่แต่เธอมีความสามารถในการแต่งเพลงด้วย
ครับ
เดี๋ยวเรา
อื
ใช่
ม
จะมาพูดคุยให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของเธอกันค่ะ
ใช่ค่ะคำถามแรกที่เราถามค่ะก็คือว่าอะไรคือเหตุผลที่คิดว่าเขาต้องอัปโหลดขึ้น YouTube อยากรู้ไหม
นั่นน่ะสิ
I actually saw some other singers on YouTube, and they had some music videos and were playing on the radio. And so it's like, they're famous because of YouTube. Like, that's so cool. Like, and so I would look up to them and watch their videos and sing along. And it's like, well, I like to sing. I like to play the guitar. Why not give it a try? So I uploaded my first video.
อืม
It was Bubbly by Colbie Caillat.
โอ้
And that was a popular song at the time, which is why I covered it.
แต่จริงๆแล้วนะคะในเรื่องของการแจ้งเกิดจาก YouTube เนี่ยก็จะมีศิลปินหลากหลายคนเหลือเกินที่เริ่มจาก
อืม
YouTube อย่างเช่น Justin Bieber
ใช
ครับ
อย่างตัวเขาเองมีไอดอลไหม
่ เออ
I aspire to be like Taylor Swift. She's one of my idols. I think she's amazing.
อ่
ค่ะ
อื
าค่ะ
ม
ซึ่งศิลปิน Taylor Swift ที่เขาชอบเนี่ยก็จะมีนำเพลงของ
ครับ
Taylor Swift มา cover อยู่แล้วเรื่อยๆนะคะถ้า
อืม ครับ
ใช่
เกิดว่าใครได้มีโอกาสติดตาม
ใช่ค่ะแล้วพอตอนนี้เรามีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย
ครับผม อืม
Yeah, I have my own songs, and that's what I'm really trying to push right now. It came out in September. It's called My Heart Is. It's called My Heart Is because basically my heart is yours when I'm giving you my CD, because I'm giving you my feelings in a way.
อ๋อ you even young
โอ้โห
I've written all my songs by myself.
โอ้
โอ้
ความเก่งของสาวคนนี้นอกจากจะร้องเพลงเพราะ
ครับ
หน้าตาน่ารักเล่นกีตาร์เก่งเขาเขียนเพลงนี้เองด้วย
อืม ครับ
และที่เจ๋งไปกว่านั้นคือเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่เขา launch ขึ้นมาเป็นเพลงที่ชื่อว่า My Heart is dot dot dot
My heart is beating and pounding for you. My heart is melting and I'm falling for you. My heart is complete ever since we did meet. My heart is, my heart is, my heart is ooh.
จุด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 
ซึ่งคุณสามารถเติมได้ว่า
อ่ะแล้วแต่อยากให้
หัวใจของเขาคือ
อ่า
เติม
อะไร
ค่ะ
อืม
แต่ความหมายของทิฟฟานี่คือว่าหัวใจของเขาก็คือคุณคำถามเด็ดเลยค่ะที่หลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบไลค์คนที่ร้องเพลงใน YouTube เนี่ยจะรู้จักดีว่ามันจะมีโปรเจกต์หนึ่งที่
ครับ
ค่ะ
ต้องไปโชว์ที่ Times Square และทิฟฟานี่ได้ขึ้นโชว์ด้วยเรามาถามดีกว่าว่ามันมีความเป็นมายังไงบ้างกับโชว์
ครับผม อืม
Times Square ที่นิวยอร์กค่ะ
ครับ
So basically, there was a contest, and there's a lot of YouTubers that they all covered the same song, This Kiss by Carly Rae Jepsen, and the person who got the most views got to perform in Times Square. So all my fans watched my video, shared my video, and I ended up with the most views, and They're like, all right, so you're going to be performing in Times Square. We didn't realize that it was, New Year's Eve, the night before New Year's.
Whoa.
I performed after Carly Rae Jepsen, which was crazy. And like just walking through all the people, it was just like, is this really happening? Like, this is so cool. And so it was unbelievable.
โอ
ว้าว้
โอ้
อืม
ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเขาดาวที่นิวยอร์กเนี่ย คือทุกคนต้องไปเขาดาวที่ไทม์สแควร์
โอ้ยิ่งใหญ่มากใช่
ครับ
แล้วพอเป็นศิลปินสุดยอดเสร็จปุ๊บ จบปุ๊บ นั่นคือทิฟฟานี่ขึ้นโชว์ เขาบอกว่าความรู้สึกเขาตอนเขาเดินแบบ
ค่ะ
นึกออกไหมแบบ
มันเหมือนซูเปอร์ส
อืม
คนกรี๊ดมี red carpet อารมณ์แบบว่า
ตาร์นะใช่
อืม
แล้วก็ขึ้น on stage นั่นคือการโชว์ที่ยิ่ง
เออ
ครับ
ใหญ่ที่สุดที่เคยโชว์กับศิลปินที่อัปโหลดคลิปตัวเองขึ้น
อืม
YouTube
ดูรายการของเราในวันนี้แล้วอุ้มเชื่อค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเกิดแรงบันดาลใจแล้วล่ะ
ครับ
ต้องออกไปทำอะไรสักอย่างเพราะฉะนั้นนะคะเรามีอีกหนึ่งแรงบันดาลใจมาให้ได้ดูกันในช่วง
อืม
iTeen Inspire ค่ะ
iTeen Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ทุกวัน
ถ้าเราเอ่ยชื่อเพลงฮิตเพลงที่ร้องกันติดปาก แน่นอนว่าเกินครึ่งของที่พูดมาจะต้องเป็นผลงานการเขียนเพลงของผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอน พี่ดี้นิติพงษ์ห่อนาค ยกตัวอย่างเพลงดังที่เป็นฝีมือการเขียนของพี่ดี้ เช่น เพลงรักเธอเสมอ อยากได้ยินว่ารักกัน ลงเอย ของอัศนีวสันต์ เพลงแผลในใจฝากรอยเท้าของอำพลลำพูน เพลงคาใจ กองไว้ ของเจเจตริน ก้อนหินก้อนนั้นโรสศิรินทิพย์ รักแท้ยังไงของน้ำชา และยังมีอีกหลายเพลงที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดี อะไรคือแรงบันดาลใจในการเขียนเพลงเพราะจนฮิตถึงทุกวันนี้ พี่ดี้ได้พูดถึงแรงบันดาลใจในการเขียนเพลงไว้ว่า แรงบันดาลใจมันมาจากการมองสิ่งต่างๆ รอบตัว การอ่านหนังสือดูโทรทัศน์สำคัญมากที่เราจะต้องป้อนข้อมูลกับตัวเองก่อน ค่อยๆ เก็บข้อมูลจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรา และวันที่เราอยากใช้มันจะค่อยๆออกมา แล้วเราก็นำความคิดทั้งหมดนั้นมาเรียบเรียง เขียนถ่ายทอดเป็นเนื้อเพลง เห็นไหมล่ะครับว่าแรงบันดาลใจดีๆ สร้างได้ทุกวันอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือไม่ ว่าแต่วันนี้คุณมองเห็นแรงบันดาลใจดีๆ แล้วหรือยัง
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราทั้ง3คนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 8:50 นทางทรบ 5 กับรายการ iTeen วันนี้เราจะลากันด้วยเพลงเพราะๆจากสาวทิฟฟานี่แล้วกันครับ
ไอ ค่ะ
I try to stand, although my knees are weak. I try to talk, although I cannot speak when you're around. I feel so faint, like it can't be real. Catch me because I'm head over heels. Someone wake me if this is a dream. 'Cause if it's not, it can only mean one thing. My heart is beating and pounding for you. My heart is melting and I'm falling for you. My heart is complete ever since we did meet. My heart is, my heart is, my heart is ooh, yeah, ooh.
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ